สวัสดีครับเราอยู่กับแขกโต๊ะ คนเยอะครับโต๊ะครับ มา สังเวียนไหมครับครับ ระยะประชิด
เต็ม
ไม่โดนครับ
มาดิมาดิมาดิ
อึ
อืม
ลูกธนูวินเทอร์เออ ธนูหา
ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหน
อือี อ๋อลุยเดียวเลยครับ
ไม่ต้องหนี
อะจูอะจูอะจูนี่แหละนี่ เอ๊ะของเงินดาบดาบไอ้นั่นใช่ไหมดาบสะท้อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เวรแล้วมาทองก่อน
ไม่ต้องห่วง จองล้างจองผลาน
จะฆ่ากูได้เหรอ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง
เอ้ย อย่าฆ่าพี่ผมอย่าฆ่าผมเลยครับ อะไรนักหนาวะแม่งยิงกันมาอยู่นะ
อืม
เอ๊ะอ่านธนูไหมนี่
อืมตาย ตาย
ลูกผู้ชายอุ้ย อะไรนี่เอาแต่ เอาแต่ใช้ธนูฮะ อ้าวเลย
อืม
ปรากฏว่าผลการชนะคือคุณโต้ครับร้องโวยนะครับ ออกนอกสนามก็เป็นฝ่ายแพ้นะครับ ผมเป็นฝ่ายครับโอ้หมดเสียดายนะครับเวลาพักครับ ต่อไปเราจะเข้าแมปที่สองครับแมปของคุณโต้ครับ นี่ครับไปต่อเลย
สไลเวอร์ไหม
นี่ครับเราอยู่แมปที่สองครับ เอาเลยครับ ไม่มีแอป ไอเพอีกแล้วครับ เอาเฮ้ย กันเหรอเออ เอาหมดเลยกินเลยไอ้นี่ ไอ้นี่ไอ้นี่ จะตาย
ดีนะที่เกาะ
โอ้ยเร็วชุด
เกาะเล่นเร็วอ่ะ
แม่
ไอ้ผู้เชี่ยวดูชุดเกาะ
ฆ่ากู
อ่าชุดเกาะคืนให้
เดี๋ยวครับอ้าวกูปรับไม่ได้เนี่ย กูปรับโหมดไม่ได้
แต่กูปรับได้
ก็มึงเป็นเจ้าของเซิร์ฟไง
โอเค จะเอาอะไร
เอาเอาชุดเกราะกูคืนมา
ให้ดูชุดเกาะกู
แล้วกูขอพักขอพักคลิปกันครับ